ประสบการณ์ของคุณมัณฑพร ทวีวัฒนา คุณมัณฑพรได้เล่าว่า ดิฉันมีพี่น้องสิบคน คุณพ่อเสียชีวิตตั้งแต่ดิฉันอายุสี่ขวบ คุณแม่ต้องทำงานเลี้ยงลูกทั้งหมดเพียงลำพัง จึงต้องลดภาระโดยให้ดิฉันไปอาศัยกับคนอื่นที่สุไหงโกลก ดิฉันต้องทำงานแลกเงินเพื่อจะได้เรียนหนังสือ ขณะที่เรียนหนังสืออยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มีเพื่อนที่เรียนด้วยกันแนะนำให้ดิฉันรู้จักคำว่า นัมเมียวโฮเร็งเงเคียว เพื่อนบอกว่าชีวิตของเธอลำบากมาก ควรจะต้องสวดมนต์เพื่อเปลี่ยนชะตากรรม แต่ดิฉันปฏิเสธทุกครั้ง เพราะคิดอยู่เสมอว่าตัวเองลำบากแต่เล็กๆแล้ว ทำไมจะทนต่อไปไม่ได้ จะมานั่งสวดมนต์ให้เสียเวลาทำไม เพื่อนพยายามชักชวนแล้วชักชวนอีก แต่ก็ปฏิเสธมาตลอด จนกระทั่งเรียนจบหลังจากนั้นแต่ละคนโยกย้ายไปเรียนต่อที่อื่น ส่วนดิฉันกลับมาเรียนต่อที่ยะลา ได้อยู่กับแม่ แต่ยังคงต้องทำงานพร้อมกับเรียนหนังสือ จึงรู้ว่ามีหนี้สินเยอะมาก บ้านที่อาศัยอยู่เจ้าของที่ดินก็ไล่ที่ ในขณะที่ดิฉันยังเรียนไม่จบ และมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ่อยๆ จึงได้นึกถึงคำพูดของเพื่อนที่เคยบอกว่า นัมเมียวโฮเร็งเงเคียว สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง จึงติดต่อกับเพื่อน บอกเพื่อนว่า ดิฉันจะสวดมนต์เพื่อแก้ปัญหาที่รุมเร้าอยู่ และถามย้ำกับเพื่อนว่า สวดมนต์แล้วแก้ไขปัญหาได้แน่ๆนะ เพื่อนตอบว่า ถ้าเธอมีความเชื่อมั่นและศรัทธาอย่างจริงจัง ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นดิฉันจึงปฏิบัติตามหลังจากนั้นก็มีพี่ๆที่เป็นผู้นำมาตั้งโต๊ะบูชาให้ ดิฉันตั้งจิตอธิษฐานขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี แล้วในที่สุดก็เป็นจริงอย่างที่อธิษฐาน ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับโงฮนซนมาประดิษฐานที่บ้านหลังใหม่ แต่เช่าที่ดิน จนกระทั่งดิฉันเรียนจบปัญหาสุขภาพดีขึ้น ต่อมาปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบห้า ดิฉันยังคงพบปัญหาเช่นเดิม เจ้าของที่ดินบอกให้ดิฉันย้ายบ้านออกภายในหนึ่งปี หลังจากนั้นอีกไม่นานก็มาบอกว่าให้เวลาหกเดือนและให้เวลาสามเดือน ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่แม่ล้มป่วย แต่ครั้งนี้ดิฉันอธิษฐานขอให้มีบ้านมีที่ดินเป็นของตัวเอง อย่าได้ถูกไล่ที่เหมือนหมูเหมือนหมาอย่างเคย เพราะรู้สึกอายเพื่อนที่ไม่ได้สวดมนต์ อีกอย่างเพื่อนๆที่ทำงานของดิฉันก็พูดว่า สวดมนต์แล้วยังเจอปัญหาอย่างนี้อีก เพื่อเป็นการพิสูจน์อานุภาพของโงฮนซน ให้เพื่อนที่ทำงานได้ประจักษ์ ดิฉันจึงตั้งใจสวดมนต์อย่างเข้มแข็ง จริงจัง เมื่อมีเวลาก็ออกระบบการ และอ่านวารสารสร้างคุณค่าอยู่เสมอ มีข้อความตอนหนึ่งของอาจารย์อิเคดะ กล่าวว่า พุทธธรรมมีอยู่สองอย่างคือแพ้กับชนะ ถ้ามีจิตใจหวาดกลัวก็ไม่สามารถที่จะพบกับชัยชนะได้ แต่ถ้าเรามีจิตใจดั่งราชสีห์ มีความเชื่อมั่น และอยู่บนเส้นทางของการศรัทธา ปฏิบัติ ศึกษา โดยไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว พลังของนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว เอาชนะได้อย่างแน่นอน สิ่งนี้เป็นความจริงทุกอย่างที่ดิฉันได้ประสบ อาจารย์แห่งชีวิตทั้งสามท่านที่เป็นแบบอย่างในการต่อสู้ ทำให้ดิฉันพบกับความสำเร็จในเรื่องต่างๆ จนถึงทุกวันนี้ และขอขอบคุณเพื่อนที่แนะนำให้ดิฉันเข้ามาปฏิบัติศรัทธา ดิฉันสัญญาว่าจะขอทำหน้าที่ในการเผยแผ่ธรรมไพศาลตลอดไป มัณฑพร ทวีวัฒนา